อาจารย์พยงขุนเนนนะครับยังอยู่นะ
ครับ
คุมตราด FC อยู่นะครับ
อ่ะ มีใครเข้าใครออกบ้างเยอะมากเลย
โอ้โหใช่นะครับถ้าจะเปลี่ยนทั้งกระบี่เลยนะครับเปลี่ยนทั้งทีมเลยสำหรับตราด
อ่ะ เข้าบ้าง
ที่เข้าเนี่ยเอาหลักๆ
ครับ
big name ก็มงคลทศไกรนะครับที่เข้ามาที่เหลือก็สิทธิโชคภาโสอันนี้ยืมตัวมาจากชลบุรี
ครับ ครับ
นะครับมี
มุตฟา
มุตฟาอาซซอยไปจากโพตงนี่แหละนะครับมีชนาธานเฮส
จากนครปฐมครับ ครับ
กองหน้าที่เคยอยู่กับประจวบอยู่กับสุพรรณอยู่กับ
ครับ
BG
ครับ
นะครับส่วนตัวอื่นๆมีเมียนมาหนึ่งตัวที่จากเมืองกาญ
จากเมืองกาญเขาว่าเป็นกองหน้ายืนคู่กับ
โซลาแมง
โซลาแมงตัวหลักเลยนะ11ตัวแรกของทีมชาติพม่าเลยนะ
ใช่ ใช่นะครับ
เล่นดีวิ่งเร็วมาอุ่นเครื่องกับนครปฐมเล่นดีวิ่งเร็ว
สายเมียนมานี่คือสายพลัง ใช่ไหม
สายพลังครับ
นะครับที่เหลือก็จะมีกองหลังอย่างสุทธินันท์พุกหอมนะครับกองกลางนรุชัยนิ่มบุญ
อืม ครับ
แล้วก็ อาทัชชาระหงทองเนี่ย
เนี่ย
ล่าสุดที่บอกว่าส่งชื่อไม่ทันใช่นะครับแต่ก็ยังถือเป็นนักเตะเข้านะ
ไม่ได้ไม่ทัน7 นาที วุฒิไกรปาทานก็เก่งก็ดีครับ
วุฒิไกรปาทานใช่นะครับ กีรติกรนินมาศนั่นคือผู้เล่นที่เข้านะครับออกก็จะมีอาฟิกยูนอสกาฟาดูโรซินมี่คังซูอิลพงพันธ์ภารพันธ์รุ่งศักดิ์คชรักษ์อิสวานมาบุตรนะครับอาทิตย์วิเศษศิลป์อนุชาสุขใสเฉลิมศักดิ์แก้วสุขแท้อ่องกองมันอาทิตย์ดาวสว่างแล้วก็เจนพบโพขี
อืม
ก็เสริมเยอะปล่อยเยอะสำหรับช้างขาวเจ้าเกาะตราด FC สไตล์การเล่นของจานพยงขุนเนนถ้าจำไว้ได้แต่ฤดูกาลที่แล้วคือเจียมเนื้อเจียมตัว
รับแล้วโต้
รับแล้วโต้ใช่ตามสภาพที่ตัวเองมีตัวผู้เล่นอยู่
ครับ ในปีแรกที่ประสบความสำเร็จเพราะมีต่างชาติ3คน
ใช่นะครับลอนซาน่าดุมบูย่าอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นเกมรุก ใช่ บิรัมดูโรซิมี่
ใช่ นะครับ
ก็ อ่ะมาถึงการจัด11ตัวแรกจากการคาดเดาของเรานะครับ
ครับ
ก็อาจจะถูกต้อง <laughs> ถูกใจหรือไม่ถูกก็แล้วแต่มุมมอง
อ่า ใช่
นะครับเราขอจัดตาม
อ่า
บทที่เราวิเคราะห์ไว้
คือบางท่านบอกเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวจริงๆอาจจะเป็นใคร
ไม่เป็นไร คือจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องยอมรับก่อนว่าเรายังไม่เห็นเกมจริงเป็นการคาดเดาจากรายชื่อนักเตะที่มีอยู่
ใช่ จากข่าวอะไรต่าง
เอามาผสมผสานกับระบบที่เคยใช้
ๆครับ
สไตล์ของโค้ชที่โอเคผมอาจจะสนิทที่เชื่อเป็นการส่วนตัวด้วยรู้กันดีว่าน่าจะเล่นระบบนี้
ครับ
ปกตินะครับมาดูที่ระบบวิธีการเล่นของทีมตราด FC นะครับของอาจารย์พยงขุนเนนนะครับก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหรือก็
ครับ
4-5-1 นั่นแหละแต่จากการที่ประกาศรายชื่อมามีโจนาธานเฮดเข้ามาแล้วก็มี
ใช่
ซานโตส
ริคาโด ดอสซันโตส
เป็นหน้าเป้าเนี่ย
ครับ
ดังนั้น ผมมีความรู้สึกว่าระบบวิธีการเล่นของทางอาจารย์พยงเนี่ยน่าจะปรับมาเป็นระบบ 4-4-2 4-4-2 บางครั้งเนี่ยหลายคนโอ้เปิดหน้าสู้เหรอไม่ได้หมายความแบบนั้นก็ได้
4-4-2 ไม่ได้หมายความว่าจะบุกอย่างเดียว
เกมรับเล่นง่ายที่สุด
ใช่
เกมรับที่เล่นง่ายที่สุดในขณะทำการป้องกันคือระบบ 4-4-2 มันแบ่งหน้าที่การป้องกันกันชัดเจนนะครับมาในระบบ
ครับ
4-2 อ่ะมีใครบ้าง
ประตูก็จะเป็นทศพรศรีเรืองนะครับนี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
จะมาอีกรอบหนึ่งครับ
ใช่นะครับก็ส่วนกองหลังไล่จากซ้ายไปขวานะแบ็กซ้ายจะเป็นสถาพรแดงสี
ครับ ครับ
คู่เซนเตอร์จะเป็น คาดว่าน่าจะเป็นสุทธินันท์ผู้หอม
คาดว่า ครับ
กับอากินาโดอันนี้เป็นอาเซียนเป็นฟิลิปปินส์
ครับ
นะครับแบ็คขวาน่าจะเป็นสุพจน์วงหอย
ครับ
นะครับมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ย เดาว่าน่าจะดันเวลลิงตันไพโอรีนะครับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับรังสรรค์วิรุณศรีอันนี้เคยอยู่สุโขทัย
ครับ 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 ครับ
คนนี้อยู่ราชนาวีมาด้วย ปีกสองข้างนะครับปีกซ้ายเป็นจ่าเย็นมงคลทศไกรนะครับปีกขวาเป็นมุตฟาอาซัสซอย
ครับ ครับ
คู่หน้าก็เป็น Brazilian connection อย่างโชทานเฮสแล้วก็ริคาโดดอสซันโตส
ครับก็ถามว่าจาก 11 ตัวแรกเนี่ยสามารถบิดไปเล่นระบบ 4-2-3-1 ได้ไหมบิดได้ครับถ้าดอสซานโตสหรือโจนาธานเฮดจะมาเล่นตำแหน่งเบอร์ 10 บิดได้
ใช่ มาเล่นเป็นหน้าต่ำ
ปรับได้อย่างนี้เท่านั้นแต่ถ้าจะปรับให้เป็น
ใช่
หน้าต่างชาติ3ตัวบนเลยปรับไม่ได้
เพราะว่าเฮดกับคือถ้าอาซัสซอยเล่นตัวบน
อาจจะสอนเล่นด้านข้าง
เฮดเล่นหน้าเป้าแล้วก็ริคาโดโอ้โหหุ่นอย่างนั้นเล่นด้านข้างไม่ได้แล้วถ้าเฮดไปเล่นด้านข้างก็ไม่ได้
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้แล้วมงคลทศไกรก็มาเล่นเบอร์10ไม่ได้
ใช่
ดังนั้นถ้าจะปรับเป็นระบบ 4-2-3-1 ก็คือไม่ว่าจะเฮดหรือริคาโดซานโตสจะต้องมาเป็นเบอร์10หรือตำแหน่งหน้าต่ำหรือมิดฟิลด์ตัวรุกก็สามารถปรับเป็นระบบ
ใช่
4-2-3-1 ได้
ใช่
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นระบบ 4-4-2 โดยประมาณแบบนี้
น่าจะยืนพื้นอย่างนี้ไปก่อนนะครับการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีสิทธิโชคพาโสมาเล่นเบอร์10ได้แต่ว่ามันเป็นโควต้านักเตะไทยไง
ครับ นะครับ ตัวแรกแต่ไทย
เขาก็ต้องอาศัยไม่แน่เหมือนกันเกมแรกถ้าเฮดถ้าเกิดยังไม่ฟิตเพราะเพิ่งมา
ใช่เป็นไปได้
เกมแรกเนี่ยเฮดน่าจะต้องโดนกักตัวผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ไทยหรืออยู่ที่ไหน นะครับถ้าเพิ่งกลับมาเพิ่งเข้ามาก็ต้องกักตัว14วัน
ครับก็
นะครับ ว่าโอกาสอาจจะเป็นเจ้ายะสิทธิโชคพาโส
ก็ดูแล้วสไตล์ก็คงสไตล์คนเรามันเปลี่ยนกันยาก
ใช่
สไตล์ของอาจารย์พยงชัดเจนอยู่แล้วว่าฟุตบอลเน้นผลการแข่งขันอยู่แล้ว
ครับ
เน้นรับโลโต้มีระเบียบวินัยในการเล่นอดทนนะครับ ใช้จังหวะการฉาบฉวยในการโจมตีในขณะที่เป็นฝ่ายรับก็หรือว่า
ครับ อ่า
counter attack
ครับ
ใช้ลักษณะแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในทีมเนี่ยโดยเฉพาะการเล่นเกมรุกต้องบอกเลยว่าเกมแรกๆคุณจะเห็นอะไรที่มัน ติดติดขัดขัด
อ่า
เพราะว่าใหม่ทั้งหมดทั้งด้ามไม่ว่ามุตฟาซซอยนะครับมงคลทศไกร
ครับ
สมมติมีโจนาธานเฮดอีกในกลุ่มพวกนี้แนวรุกเนี่ยจะติดติดขัดขัดหน่อยแต่ด้วยระบบวิธีการเล่นสไตล์ของตราดเนี่ยเล่นรับโลโต้
ครับ อ่า
ความละเอียดในการเล่นเกมรุกจึงไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่
ใช่
ดังนั้นก็ คงจะไม่สับสนมากนักสำหรับระบบวิธีการเล่นของตราดภายใต้กับคุณทีมของอาจารย์พยงผลเนี่ย
ก็อาจจะรับต่ำให้คู่ต่อสู้ดันขึ้นมาคุณบอล่อปลาไป
รับต่ำ ซึ่ง เล่นง่ายหน่อยเล่นง่ายแต่ถ้าไปเปิดเกมรุกมีการ
ใช่
build up เล่น pressing counter pressing combination play คงจะยังไม่มีให้เห็นสำหรับทีมตราดในระยะเวลานี้
ใช่ ใช่ครับ
อนาคตมีให้เห็นแต่ตัวนี้ยังไม่มีเพราะว่าทีมเพิ่งรวมกัน
ใช่นะครับพวกตัวหลักๆตัวอื่นก็จะมีพิชิตใจบุญอะไรพวกนี้ที่รอสแปร์นะครับก็ต้อง
ครับ ครับ พี่เจบุญไม่อยู่แล้วมั้ง
หรือว่าน่าจะย้ายแล้วผมถ้าจำไม่ผิดนะครับก็โค้ชโฮมมองว่าตราดเนี่ยงานของจ่าพยงหนักกว่าปีที่แล้วไหม
ครับ สุดๆมี 0 คะแนนไม่ใช่เหรอ
<laughs> สุดๆใช่ไหม ใช่ตอนนี้ยังไม่มีแต้มเลย
สุดๆสุดมากๆและดูจากรายชื่อที่เสริมเข้ามานี่ก็สุดๆใช้คำว่าสุดๆนะครับโจนาธานเฮดเนี่ยเก่งก็จริงนะครับ
อ่า แต่เดียวไว้หน่อย
แต่ อย่าลืมนะครับว่า เขาเลยจุดพีคไปแล้ว
ใช่
ตอนที่อยู่ จริงๆเขาเก่งตั้งแต่อยู่เกษตร
เขาจะเก่งกับทีมนี้รับแล้วโต้อาจารย์พยงน่าจะเห็นจุดนี้
เขาอยู่กับเกษตร
อ่า
แล้วนครปฐมเห็นซื้อตัวมา
ครับ
ประจวบขอไป
อ่า
ตอนนั้นเขาจะเป็นนักเตะที่ไม่ดังไง
ครับ
แล้วก็ไปอยู่กับประจวบเขาเป็นนักเตะที่ไม่มีใครจับตามองแล้วก็ไม่ได้มีค่าตัวอะไรแพงเขาสร้างมูลค่าตัวเองขึ้นมาพอเริ่มดังเอาตรงๆนะฮะเริ่มมี
อ่า
action
อ่า
เริ่มมี action เริ่มมีไปสุพรรณ
ครับ
มีปัญหากับประจวบนิดหน่อยนะครับก็โอเคเคลียร์กันไปละ
อ่า ครับ
ไม่เปรี้ยง
ไม่เปรี้ยง
ไปดับที่สุพรรณ
แล้วก็ส่งไป BG ก็หายไปเลยนะ
เพราะว่ามันเอาตรงๆมันเกิดจากทัศนคติของเขาเปลี่ยนไป
ครับ
จากนักเตะ no name
อ่า
กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในไม่กี่
ไม่กี่ฤดูกาล
ฤดูกาลเดียว
ฤดูกาลเดียวกับประจวบนั่นแหละ
ทัศนะเขาเปลี่ยน
ครับ
จนทีมในไทยเนี่ยไม่สนใจเขา
เพราะว่าคนเราก็พูดถึงกันนะพูดต่อกัน
พูดถึงกันแล้วก็ไปเกาหลีแล้วก็ถูกยกเลิกสัญญามาจากเกาหลีด้วย
ใช่
ก็กลับมา เอาตรงๆกลับมาก็มีคนมาเสนอ หลายๆทีมไม่มีใครเอาใช้คำว่าไม่มีใครเอานะ
ครับ อ่า
แล้วก็ไปจบที่ตราด
ใช่ซ้ำ
ก็ต้องรอดูกลับมาคราวนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็น ก๊อกสุดท้ายของเขาแล้ว
ครับ
ตราดอาจจะโชคดีว่าเขาอาจจะคิดได้ โดยยกเลิกมา 2-3 ที่แล้วเขาน่าจะคิดได้แล้วกลับมาเหมือนเดิมถ้าเขากลับมาเหมือนเดิมนะโจนาธานเฮดก็ยังเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอ
ใช่นะครับผมว่าอาจารย์พยงเขาน่าจะอ่านเกมว่าโจนาธานเฮดเนี่ยเล่นเหมาะกับการโต้กลับและโจนาธานเฮดต้องมีคู่หู
ครับ
เพราะว่าตอนอยู่กับ ประจวบก็จะมีลอนซาน่าดูมูย่าใช่ไหมคู่กับโจนาธานเฮดคืออยู่ที่ไหนต้องมีคู่หูไปอยู่สุพรรณก็ต้องมีเคลตันอะไรเงี้ย
มีคู่หูแต่คู่หูไม่มี
แต่ ไม่ส่งให้คู่หูขอให้มีอย่างเดียวใช่แต่ขอให้มีนะครับก็อาจจะคลิกกับริคาโดก็ได้
แต่ไม่ต้องคู่หูใช่ อ่ะ
นะครับ
ริคาโดขยันมาก ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000